ครับ กำลังเตรียมครับ เรือแต่ละลำก็กำลัง ระดมพลเตรียมทีมงานเพื่อความพร้อมนะครับ เนี่ยครับสุดยอดเลยนะครับเพื่อความสวยงาม ตกแต่งให้ ดูสวยงามสีเขียวสดใสทีเดียว เสื้อสีเขียวเรือก็สีเขียวเขียวจริงเขียวจัง ทีมงานแต่ละลำก็กำลัง เตรียมความพร้อมท่านผู้ชมดูสิบรรยากาศคึกคักมากเลย นี่ สู่สนามข้าว โอเค เสือธิดาขุนทองทีมงานก็สุดยอดเลยเยี่ยมเยี่ยมนะครับ ให้โชคดีนะครับสุดยอดเลยโอ้โห ตอนนี้ทีมงานเรือกำลังนำลงสู่สนาม กำลังบรรจุฝีพายนะครับขึ้นสู่ลำนะครับ คึกคักจริงๆงานที่นี่นะครับบรรยากาศ ดีมากๆเลยน่าสนุกครื้นเครงทีเดียวสืบสานวัฒนธรรมประเพณีอันสวยงามยิ่งยาวตลอดจากรุ่นสู่รุ่นนะครับ ครับทีมงานฝีพายก็กำลังบรรจุให้เต็มลำนะครับ ดูสิคึกคักจริงๆบริเวณสนาม ดอท่าดอนกอกครับอำเภอพนมไพรจังหวัดร้อยเอ็ด นี่คือบรรยากาศในช่วง ใกล้ๆจะ เปิดพิธีพิธีเปิดขออภัย ใกล้ๆจะได้เวลาพิธีเปิดก็จะนำเรือไปพร้อมเพรียงกันที่หน้ากองอำนวยการเพื่อที่จะได้ ประกอบพิธีเปิดอย่างพร้อมเพรียงกันนะครับ แต่ละลำก็ดูแล้ว คึกคัก ออกไปแล้วครับลำหนึ่ง ออกไปที่ ต้นทุ่นนะครับเพื่อที่จะไปลอง เรือ พ่อค้านี่เรือมาจากไหนครับผม เรือเรือเรือมาจากไหนครับ
จากจังหวัดศรีสะเกษอำเภอกันทรารม
จังหวัดอะไรนะ
อำเภอกันทรารมจังหวัดศรีสะเกษ
ศรีสะเกษอ๋อ กันทรารมศรีสะเกษ
ครับผม
โอ้มาไกลเนาะชื่อเรืออะไรนั่นน่ะ
พอหลวงปู่จันทร์
เรือ อ๋อพรหลวงปู่พรหลวงปู่จันทร์โอ้สุดยอดเลยอำเภอกันทรารมห่างจากกันทรลักษ์ไหมครับ
ครับผม โอ้ยร้อยกว่าโล
ร้อยกว่าโลเหรอ
ครับ
แล้วมาถึงนี่กี่กิโลอะ
พวกผมพวกผม ร้อยยี่สิบกิโล
จากนู่นมานี่เหรอโอ้ออกมากี่โมงครับผม
ครับผม ออกจาก บ้าน บ่ายสาม
บ่ายสามมามา
มามาถึงนี่ห้าโมงกว่า
อ๋อมานอนที่นี่เนาะโอ้ยพ่อมาจากกันทรารมศรีสะเกษ
ครับผม ครับ
มาไกลจริงๆ
อาทิตย์อาทิตย์ที่แล้วมาเนี่ยก็อยู่อำเภอพิบูลมังสาหารจังหวัด
อ๋อ
ผมพวกผมมันมันจะต่อเขตคนละคนละฝั่งมูลกับ
ครับ
กับ
อ๋อกับชี
กับกับอุบล
อ๋ออุบล
อ่า
อ๋อเหรอ
รู้จักไอ้ อาจารย์
สุดยอดเลย
นายกหำไหมเฉลิมพลมาละคำ
อ๋อรู้จักรู้จักครับ
คนละฝั่ง
อ๋อ
แม่น้ำเลย
เหรอ
ครับผม
โอ้ครับโอเคพ่อขอให้โชคดีพ่อนะขอบคุณมากๆเลยขอให้โชคดีนะครับผมโอ้สุดยอดเลยเนี่ยเรือกำลัง
ครับผมครับผม
ออกไปนะครับวอร์มที่สนามให้เกิดความพร้อมโอ้สุดยอดจริงๆเลยดูสิฝีพายรอดริมตลิ่งทั้งกองเชียร์สนั่นหวั่นไหวไปหมด
กลับนะครับพรุ่งนี้ไปบอกวันขัน
อ๋อพรุ่งนี้ไปบ่อพันขันต่อเหรอโอ้สุดยอดเลยอ่ะ
ครับผม เขาเชิญก็ต้องเราต้องไป
ผมก็ต้องไปเนาะ
ไปทุกปีครับ
เยี่ยมจริงๆเลยบ่อพันขันก็ไป
ครับ
เจ็ดทีนี้ก็ไปบ่อพันขันต่อเนาะ
ครับ เหลือจากบ่อพันขันแล้วก็จะไป อะไรรัตนบุรี
อ๋อ
สตึก
ไปสตึกด้วยรัตนบุรีด้วย
ครับ
โอ้พ่อนี่เดินสายเป็นว่าเล่นเลยเนาะ
เขาเขา
เขาเชิญ
เขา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 เชิญเราไปเราก็ต้องไป
ครับโอ้สุดยอดเยี่ยมจริงๆ
เพราะว่าไปประจำมา
ครับผม
ทุกปีทุกปีเลย
โอ้พ่อเนี่ยรัก รักรักวัฒนธรรมเขาเชิญไปก็ไปเนาะครับเนาะเป็นเกียรติของเขาเลย
เชิญเราเราก็ต้องไปเนาะ
ครับผมโอ้สุดยอดจริงๆ โอ้ฝีพายก็พร้อมเพรียงกันเนาะ <coughs> สี่สิบฝีพายเนาะครับพ่อ
ครับผมครับผม
อืมน่ารักจริงๆ
สี่สิบ เกินก็ไม่ได้
สี่สิบฝี โอ้ครับผม ขอบคุณมากๆเลยครับผม โอเคพ่อตอนนี้ทีมงานกำลัง จะไป วอร์มเพื่อที่ไปพร้อมกันที่พิธีเปิดท่านผู้ชม พร เนี่ยครับพรหลวงปู่จันทร์ พรหลวงปู่จันทร์นะครับ ตอนนี้เวลา ใกล้จะได้พิธีเปิดท่านผู้ชม เทพบุตรแสนเมืองนะครับ อันนี้เป็นเรือเทพบุตรแสนเมือง อีกนิดนึง โอเค ขอบคุณค่ะ ทีมสีเขียว เทพเทพารักษ์ มันเป็น
พ่อ
ตอนนี้มันเป็นปุ่ม
เทวดาที่อยู่ในแม่น้ำแล้วก็มเหสักหลักเมืองที่ปกครองบ้านเมืองของเรา โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะ
ขอบคุณมากครับ สุดยอดเลย
นะคะเจ้าพ่อ จงคำเจ้าพ่อชมพู แล้วก็มเหสักหลักเมืองที่ประทับอยู่หอโฮงดอนเสาโฮง
เรือ
ก็คือบ้านเทพารักษ์ซึ่งอยู่ใกล้องค์การบริหารส่วนตำบลพนมไพรแห่งนี้
กำลังเซ่นไหว้แม่ย่านางครับ
เป็นที่ประทับของเจ้าพ่อพลังและเจ้าพ่อชมพู ที่ชาวบ้านชาวเมืองในเขตพนมไพรและใกล้เคียงให้ความเคารพนับถือนะคะการจัดประเพณี ไหลเรือไฟและแข่งเรือยาวก็เป็นการทำกิจกรรมอย่างหนึ่งที่เป็นการบูชาองค์มเหสักหลักเมืองเช่นเดียวกันค่ะ ขอบพระคุณท่านผู้มีเกียรติและท่านผู้เยี่ยมทุกท่านที่ได้มาเยือนนะคะ ขอต้อนรับทุกท่านด้วยความยินดีค่ะ
ครับผม ไหลเรือไฟแข่งเรือยาวในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ขององค์การบริหารส่วนตำบลพนมไพรนั้น ก็ได้เริ่มจัดงานมาตั้งแต่วันที่ สาม ที่ผ่านมาแล้วนะครับ ก็ วันนี้ก็จะเป็นงานวันสุดท้ายของประเพณีแล้วนะครับสำหรับเมื่อคืนเราก็มีการจัดประกวดและก็การแข่งขันกันนะครับ ก็คือมีการประกวดขบวนแห่เรือไฟแล้วก็เรือไฟสวยงามและสาวงามผู้ถือป้ายนะครับ สำหรับเรือไฟสวยงามนั้น ลำที่ได้ลำดับที่หนึ่งนะครับที่หนึ่งที่สองและที่สามนั้นก็จะ จอดแสดง
กำลังเซ่นไหว้นะครับ แม่ย่านาง พิธีเรียบง่ายนะครับท่านผู้ชม มีผลไม้มี เอ่ออาหารของหวานของคาวแล้วก็เครื่องดื่มสำหรับเซ่นไหว้แม่ย่านางนะครับ อย่างเรียบง่ายทีเดียวนะครับ
หลบขอเลือกขอเลือก
ขออนุญาตนะครับ ประชาสัมพันธ์ทุก ทุกเรื่อง ของดก่อนนะครับขณะนี้เป็นการประชุมทีมเรือ ทีมเรือทั้งสี่สิบและสิบสองฝีพายมาครบ ก็ขออนุญาตเป็นข้อตกลงว่า จับสลากเรียบร้อยแล้วทบทวนเรียบร้อยแล้วถูกต้องแล้วไม่มีตัวแทนเป็นตัวแทนเรือทั้งหมด ทีนี้ในพิธีเปิดการแข่งขันขอความร่วมมือขอความเมตตากรุณาท่านว่า ได้นำเรือทุกลำขึ้นไปที่จุดปล่อยเพื่อจะไหลลงมาที่กองอำนวยการทำพิธีเปิดโดยให้เรือเล็ก สิบสองฝีพายทั้งแปดลำ กับเรือสี่สิบฝีพายทั้งหกลำเอาสี่สิบฝีพายนำหน้าเอาสิบสองฝีพายตามหลัง กติกาที่สำคัญที่ตกลงกันณวันนี้เวลานี้ไปจนกว่าจะแข่งขันเสร็จในขณะที่ท่านเตรียมเรือแต่ละเที่ยว จะอนุญาตให้ท่านได้มีเวลาเตรียมเรือไม่เกินสิบห้านาทีเป็นที่เข้าใจกันทั้งทุกทีมทั้งเรือสี่สิบฝีพายหกทีมสิบสองฝีพายแปดทีมจึงขอประชาสัมพันธ์มาณโอกาสนี้เพราะว่าท่านตัวตัวแทนเรือมาจริงเสียงจริงพูดจริงเพราะฉะนั้นขอเวลาตามนี้นับตั้งแต่วันนี้ไปขอกราบเรียนเชิญเรือทุกลำไปณจุดปล่อยเพื่อจะเข้าสู่พิธีเปิดขอขอบคุณมากครับ
ค่ะขอบคุณท่านอาจารย์สถิตท่านสุจันเชษฐ์สถิตพนมศักดิ์นะคะให้เรือทุกลำทั้งสี่สิบฝีพายและสิบสองฝีพายได้นำเรือของท่านขึ้นไป ที่จุดสตาร์ทนะคะจุดปล่อยเพื่อจะได้ปล่อยลงมาพร้อมกันในช่วงที่ทำพิธีเปิดนะคะเพื่อความสวยงามพร้อมเพรียงแล้วก็เป็นระบบนะคะเป็นที่น่าตื่นตาตื่นใจกับพี่น้องประชาชนนักท่องเที่ยวและท่านผู้มีเกียรติที่มาในวันนี้ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับผมสำหรับประธานที่
กำลัง บอกกล่าวเซ่นไหว้ท่านผู้ชม <coughs> เพื่อเป็นสิริมงคลขวัญกำลังใจให้บรรดาทีมฝีพาย ทุกๆท่านให้ได้ชัยชนะ ในการแข่งขันในวันนี้ทุกท่านทุกลำนะครับก็จะเป็นธรรมเนียมปฏิบัติ กันเฉกเช่นนี้กันหลายๆลำที่ท่านผู้ชมจะได้สัมผัสได้เห็นกัน ทุกๆสนามที่มีการแข่งขันประเพณีเรือสี่สิบฝีพายอย่างเงี้ยครับผม
รุ่นสิบสองฝีพายนั้นนะคะ ได้กำหนดว่า ให้ในคนในเขต
ถ่ายรูปกันแล้วท่านผู้ชม
ฝีพายนะคะส่วนในรุ่นสี่สิบฝีพายนั้นไม่จำกัดนะคะเปิดกว้างให้อยู่ในเขตภาคอีสาน
เป็นเรือนางคำพึ่งนะครับ
ภาคอีสานนั่นเองครับฝีพายทุกท่านจะต้องเป็นคนภาคอีส นะครับจะเดินเรียกตามสำหรับทะเบียนราษฎร์เท่านั้นนะครับ
บรรยากาศสีสันคึกคัก
รู้สึกว่าเราจะพัฒนาให้ทันสมัยไปเรื่อยๆนะคะ
ครื้นเครงมากทีเดียว
Open ทั่วภาคอีสาน
เทพารักษ์นาวา
แต่ว่ามีบางปีนะคะมีฝีพายมาจากภาคกลางนะคะ
ครับสำหรับฝีพายที่
เรือจะต้องไปที่ ต้นทุ่นเพื่อจะไหลมานะครับ
การแข่งขันของเรานั้น
ทุกลำจะต้องปฏิบัติตาม
ยิ่งใหญ่อลังการเสมอมานะครับก่อนหน้าก่อนหน้านี้หลายปีเราก็เคยมีการ
กติกา ที่ เจ้าหน้าที่ ฝ่ายจัดงานได้ประชุมลงมติกันให้เรือทุกลำบรรจุฝีพายให้เต็มลำแล้วก็นำเรือไปสู่
เปลี่ยนรูป
ต้นทุ่นเพื่อที่จะได้ปล่อยลงมา
เข้ากับสมัย
ตามลำน้ำนะครับให้เกิดความสวยงามในช่วงประกอบพิธีเปิดนั่นเองนะครับตอนนี้เรือเทพารักษ์นาวาก็กำลังมุ่งหน้าไปสู่ต้นทุ่นแล้ว สุดยอดจริงๆ
ค่ะก็ขอขอบคุณทางฝ่ายรับสถานีตำรวจภูธรพนมไพร
โอเคผู้ชมเก็บภาพบรรยากาศเพียงเท่านี้ก่อนกันแล้วกันเนาะครับนะผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัย
นำโดยท่านพันตำรวจเอกรัชพงษ์นาปัสสา ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรพนมไพร
เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปในช่วงพิธีเปิดนะครับ
และเจ้าหน้าที่ตำรวจทุกนายที่มาปฏิบัติหน้าที่
สวัสดีครับ
ช่วยดูแลความสงบเรียบร้อยนะคะขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงยิ่ง และขอขอบพระคุณกับเจ้าหน้าที่จากโรงพยาบาลพนมไพรนะคะที่ได้ส่งเจ้าหน้าที่พยาบาลมาช่วยดูแลในเรื่องของการดูแลสุขภาพท่านผู้มีเกียรติพี่น้องประชาชนที่มาร่วมงานนะคะขอขอบพระคุณค่ะ ท่านไหนมีอาการเหมือนจะไม่สบายนะคะปวดหัวตัวร้อนเป็นไข้ก็มาขอใช้บริการกับทางเจ้าหน้าที่จากโรงพยาบาลพนมไพรของเราได้เลยนะคะ
ครับผมขอ